เด้อ ทำอะไร ทำอะไรครับ มันไม่ใช่ของกินมันเป็นเสือไม่ใช่ของกินลูก มันไม่ใช่ของกินดื้อนะ โอ้ยลง ลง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  อืม อืม ผู้เบาหางดอกขี้ดื้อเอา เอา อ่ะโอ้ยทำเป็นอยากมานอนใกล้ๆอย่ามาซ้ออะไรคะ จะมาเอาซ้ออะไรคะ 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 หืม จะมาเอาซ้ออะไรคะ นอนด้วยได้ไหมคะ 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 นอนด้วยได้ไหม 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 อ่ะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บกันจุ๊บกันจุ๊บกันอุ้ย จุ๊บกันจุ๊บกัน
นี้เด็กดื้อของเราขี้ตมเต็มตัวเลยทั้งแม่ทั้งลูกเลย เล่นด้วยไม่ได้ เล่นได้นิดเดียวเล่นได้ตอนที่มันไม่ ลงน้ำเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวมันไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นกับมันใหม่ ไม่ได้เลยไม่เดินมาเลยไม่เล่นด้วยหรอกไม่ต้องเดินมาเจ้าดื้อกับแม่ มากินรอบๆหนองน้ำสาธารณะ ซึ่งอยู่หลังบ้านของเราเอง พื้นที่เยอะมากดูดิพุงจะแตกแล้ว เนาะดื้อเนาะพุงแม่มึนจะแตกแล้วเนาะดื้อเนาะ ไม่เดี๋ยวนะมันกินบ่ได้สิไปกินเห็ดเตอไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เด้อ เอา เล่นเล่นเล่น เล่นเล่น อยู่ไหนวะ ไหนดื้ออะ เอาอะไร ไหน เอาอะไร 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 เอาอะไร
อืม อืม ดูดิดูดิดูดิ ดูดิ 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 เอาอะไร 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 ยอมนะ ไม่ยอมนะ ไม่ยอมนะ ยอมเหรอฮะฮะ ยอมเหรอฮะ ยอมเหรอฮะฮะฮะ ไปเร็วไปลงน้ำกับแม่มึนนู่น นู่นแม่มึนอยู่นู่น ไปเดินลงไปเร็ว ลงน้ำกับแม่มึนเด้อไป ไปเร็วไปเร็ว ลงน้ำกับแม่มึนค่ะ ลงไปเลย ลงไปได้ไหม ดื้อไปได้ไหม ลงไปเออ ลงไปเลย ไปไปล้างตัวให้สะอาดเลยถ้าล้างตัวไม่สะอาดไม่เล่นด้วยหรอก ไปเลย ไปล้างตัวให้สะอาดเลย ไปเลย นอนลงเลยนอนลงเลย ไม่อาบน้ำไม่เล่นด้วยนะ ล้างตัวให้สะอาดเลย ไม่งั้นไม่เล่นด้วยนะ กินไปกี่ตัววันเนี้ยดีดเก่งจัง ฮะ ฮะ ดีดอะไร ฮะ ดีดอะไรดีดอะไร ไปไหนไปไหน แม่มึนยังไม่กลับเลย กลับมาก่อน กลับมาก่อนเร็วๆแม่มึนยังไม่กลับเลยนี่ เร็ว เฮ้ย เฮ้ย ดีดอะไรคะ แม่มึนยังไม่ได้กลับเลยลูก เฮ้ยเอ้ย เอาเอาเอา ดีดแล้วเริ่มดีดแล้วแล้วก็จะหิวนมแล้วทีเนี้ย ดีดไปไหน ดีดไปไหนฮะฮะ ดูแม่ดิแม่ก็พุงย้วยหมดแล้ว เปเล็บเป็ดไปแล้ว พูดนะ แน่นเอียะเลย
นี่คือบรรยากาศยามเย็นของเรานะทุกคน นี่คือสวนสาธารณะนี่คือหนองน้ำสาธารณะหลังบ้านเอง ไอ้ดื้อกับพ่อเพื่อนมันก็กินอย่างนี้แหละทุกวัน แงนหน้าขึ้น เมื่อยบ่ นั่น ฮาว เขาเอิ้นฮาว <laughs> นั่น ลิ้นห้อยเลย เหนื่อยไหมคะ สัมภาษณ์หน่อยเหนื่อยไหมคะ อ๋อ รู้เรื่องค่ะ เหนื่อยเลย
เอาอีกแบบนี้ ฝนแกล้งเขา
เหนื่อยไหมคะ สัมภาษณ์หน่อยเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ ให้สัมภาษณ์ค่ะ เหนื่อยไหมคะ โอเคค่ะ เหนื่อยค่ะ รู้เรื่องค่ะ <laughs> เหนื่อยใช่ไหมคะ